เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าโอ้โหเห็นบอกว่าช็อปเร็วมากค่ะคุณแม่
Confirm
ไปเจอกันมาละสิ
เซลใช่ไหม
ช็อปที่มีของเซลล์ที่ไหนมีของแบบว่าดีๆที่ไหนเจอนางตลอด
จริง
คือดิฉันเนี่ยเป็นคนที่อยู่กับไอ้ของพวกนี้มาตั้งแต่มีอาชีพเป็นนางแบบ
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นดิฉันสัมผัสอย่างเงี้ยทุกยี่ห้อมาของโลกมาหมดแล้วอ่ะแล้วเราก็รู้แล้วเราก็เห็นคนเสพอยู่ข้างๆเราอ่ะแล้วพอมันนานมากนานมากเขาเนี่ยมันเหมือนเป็นมีมันเหมือนเขาเรียกว่ามีความชำนาญ
แบบไหน ประการ อ่า
ดังนั้นเนี่ยเพียงแค่แวบหนึ่งเนี่ยเรามองออกเสื้อที่แขวนอยู่ในราวเนี่ย บอกได้เลยว่าอันไหนสวยอันไหนไม่สวย
เรียกได้ว่า taste ดีมากๆแล้วพี่มาเนี่ยก็จะมี sense ในการช้อปปิ้งมากอย่างของที่เป็นของพี่มันก็ต้องเป็นของพี่ใช่ไหมล่าสุดกระเป๋ากุชชี่ไหนเล่าให้ฟังหน่อยสองคนนี้แย่ง
มีดวง
โอ๊ยอันเนี้ย
กันอยู่
พูดแล้วมันยังแค้นแล้วมันก็ยังโกรธมันมีกระเป๋ากุชชี่อยู่บนรันเวย์ใบหนึ่งราคาสูงมากๆตอนแรกแสนกว่า
เออ
ตอนแรกแสนกว่า
นะ
โอ้โห
มันเป็นอะคริลิกใสเราก็บอกว่ามันไม่ใช่หนังอ่ะเธอเข้าใจคำ
เออ
อืม
นี้ไหมเราก็ไม่เอาแล้วมันพอหมดฤดูปั๊บมันก็มาเซลล์
เออ ค่ะ
อืม
เนี่ยพอเซลล์ปั๊บเราก็แบบแหมมันก็ยังแพงอยู่อ่ะจากแสนเหลือ 70,000 ใช่ไหม
เออ
มันไม่เอาไว้อ่ะ
อ่า
อยากได้จังเลยอะไรเงี้ย พอไปอีกฤดูกาลหนึ่งเนี่ยมันก็ยังอยู่อะไรเงี้ยเราก็บอกอ้าว 50% เหรอบ้าก็ยัง 50,000 อยู่เงี้ยใช่ไหม
แล้วก็วางไว้อีก
ไม่เอาอ่ะไม่เอางี้ดีกว่าไม่เอาเลยจนกระทั่งลืมมันไปแล้ว
เออ
มีอยู่วันหนึ่งเขาก็มาเซลล์รวมพอมาเซลล์รวมดิฉันเนี่ยนะก็ไปก่อนเป็นคนแรก
เออได้ไปก่อน
เพราะว่า
คือบอกคุณผู้ชมก่อนว่าถ้าที่ไหนมีเซลล์ 70-80% นะพี่ม้าและบรรดาขาช็อปชอบของเซลล์ทั้งหลายก็จะไปยืนอยู่หน้าประตูทั้งที่เขายังไม่เปิด
ฉันก็เดินเล่นๆเงี้ยแล้วก็ไปดูตรงตู้นึงก็หนึ่งเนี่ยอีดังนี่มาไอ้ตัวเบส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 เอาหยิบอันนั้นมาสิฉันก็พูดอย่างเงี้ยอุ้ยหยิบอันนั้นมาสิ
ทะเลาะกัน
คนขายก็หยิบขึ้นมานี่แหละอีนี่มา จะร้องทำไมอ่ะตัวเองก็เดินอยู่ในตู้นี้ก่อนฉันดิ
ไม่ใช่เราเชื่อไหมหนิงเนี่ยนะยืนมองตู้เนี่ยตู้ประมาณแค่เนี่ยโดนไปมองไปมองมา
ไม่เห็น
ไม่คือมันเห็นแล้วแต่มันยังไม่มันไม่
ไม่
ไม่
คลิกอะ
โดนไม่
กล้าเออ
แล้ว
โดน
ไม่รู้สึก
พอคุณแม่หยิบขึ้นมา
หูสวยมากเลยอ่ะ
สวยมากเลยแล้ว มีกี่ใบคะมีใบเดียวคุณแม่เอาไหมคะ
ใบเดียวรันเวย์ นี่ไม่เอาได้ยังไงก็อีนางใบนี้แหละที่ฉันไปดูมันมาตั้งแต่แรกก่อนที่บอกว่าเป็นรันเวย์
แสนกว่าบาทเนี่ย
ตอนนี้มันอยู่ที่บ้านคุณแม่เรียบร้อย
นี่
อยู่แล้ว
แล้ว
เรียบร้อย
อ๋อ
8,000
8,000เป็นไงล่ะ
เดี๋ยว
อ๋อ
8,000นี่จะราคาเต็ม
แสน
คุณแม่คะลองสอนเทคนิคในการช็อปของเซลล์ให้บรรดาเมียจ๋าแล้วก็พวกเราหน่อยสิคะ
มันต้องเป็นคนตาไวแล้วก็ตัดสินใจเร็ว
รสนิยม
รสนิยมเป็นนั่นน่ะเดี๋ยวก่อนนะรสนิยมเนี่ยมันได้มันต้องมีแต่ร่างมันต้อง
ต้องได้ด้วยเออร่าง
อำนวย เพราะว่าคุณจำไว้นะของเซลล์ไซส์ไม่มีให้เลือก
อืม
แต่คุณเชื่อไหมว่าคนอย่างดิฉันเนี่ยได้ทุกครั้งหนึ่งที่
ไซส์ไม่เปลี่ยน
ไม่ใช่ ที่ดิฉันได้ทุกครั้งหนึ่งเนี่ยคือแบบประหลาด
อืม
คือมันไม่มีใครซื้อ
อืม
แต่พอมันอยู่บนร่างฉันซึ่งรูปร่างดีและไซส์ได้มันดันสุดสวย
อ๋อ
เข้าใจคำนี้ไหมคือของเซลล์เนี่ยไม่ใหญ่ไปก็เล็กไปมันต้องใช้ไซส์เรา
เออ
คุณผู้ชมคะเราต้องแต่งร่างก่อนที่จะแต่งตัว ดังนั้นเราต้องแต่งร่างก่อน
แล้ว
คุณไปหยิบของเสื้อผ้านะอะไรก็ได้มาใส่แล้วมันก็จะสวย
หนูแค่แปลกใจว่าระดับอย่างพี่ม้าฐานะอะไรก็ตามอะเนาะ
ทำไมต้องซื้อของเซลล์
โอ้หนูไม่เข้าใจตรงนี้พี่ม้าอะไรเงี้ย
พี่เป็นโรคจิต
ทำไมอ่ะ
ก็ไปซื้อของ
ชอบของเซลล์
ใช่
ชอบมากเลยนะโรคจิตมากเลยแล้วก็ของเซลล์ฉันนะของเด็ดหมดทุกเรื่องราวเลย
ล่าสุดปฏิบัติธรรม คุณแม่มายังไงอันเนี้ย
มายังไง
จริงๆเขาบอกว่าคนที่จะไปปฏิบัติธรรมก็คนที่เริ่มจะมีความทุกข์เห็นความทุกข์อะไรเงี้ยแต่คุณแม่ไม่ใช่อ่ะ
คืออย่างนี้ดิฉันเนี่ยอยู่กับคนที่ปฏิบัติธรรมมาตลอดเวลาแล้วก็ถูกชักชวนให้ปฏิบัติธรรมตลอดเวลา
รอบข้าง
ก็บอกว่า ยังไม่ว่างอ่ะ จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งน่ะจำได้เลยวันมาฆบูชารู้สึกทุกอย่างมันโล่งแล้วก็มีน้องคนหนึ่งในวงการบอกว่าให้มาปฏิบัติธรรมมาแค่1 วันเองอ่ะ
ค่ะ
เช้าเลยจนถึงค่ำ
อืม
ไปดีกว่าอยู่ในกรุงเทพนี่เองใกล้ๆ
อืม
ก็แต่งชุดขาวไปก็เลยก็ไปก็เป็นครั้งแรกที่ไปทำ3บัลลังก์ก็มีความรู้สึกว่า โหเราเคยพูดว่าการนั่งหลับตาแล้วมันได้อะไร แต่ตอนนี้พอเรามานั่งหลับตาแล้ว พอลืมตาแล้วคุยกับพระอาจารย์ ร้องไห้ไม่หยุดเลย
รู้หรือยังทีเนี้ย
รู้แล้วว่าหลับตาแล้วได้อะไรมันมีความปิติอ่ะมันเห็นตัวเองหมดทุกสิ่งอย่างมันทำให้เรานั้นนิ่งแล้วก็สงบลงไหมอย่างนี้เลยแบบฟับอย่างนี้เลยพี่เร็วนะเพราะอะไรรู้ไหมพี่เคยคุยป้าจีเคยเล่าให้ฟัง บอกว่าคนในลักษณะแรงๆแบบนี้ จะรับแบบนี้ได้เร็วเพราะว่า มันไม่มีอะไรจะเสียกล้าได้กล้าเสีย
พี่ม้าเนี่ยจะฝึกปฏิบัติการดูจิตด้วยเพื่อให้รู้เท่าทันดูวิธีปล่อยวางอะไรต่างๆอันนี้เป็นยังไงคะพี่ม้า
การฝึกเนี่ยมันก็จะมีหลายรูปแบบพี่ก็เคยฝึกแบบพิธีกรรมพิธีกรรมนั่นก็คือ
บริกรรม
การนั่งการเดินจงกรมแล้วก็การนั่งวิปัสสนากรรมฐานวิธีทำเนี่ยนั่นก็คือการรวบรวม ความรู้สึกไว้ตรงกลางอกตรงลิ้นปี่เนี่ยก็คือตรงจิต
ค่ะ
ก็คือเราจะลืมตาก็ได้เราจะคิดอะไรก็ได้แต่เราให้มีความรู้สึกเนี่ยอยู่ตรงกลางอกตลอดเวลาอยากจะคิดอะไรก็คิดไปแต่ก็ยังให้มีความรู้สึกอยู่อย่างนี้ตลอดนั่นคือการเริ่มต้นแต่พอนานเข้าเนี่ยมันก็สามารถที่จะไม่เตลิดเปิดเปิงได้มันก็จะรวบรวมอยู่อย่างเงี้ยได้อยู่ตลอดเวลามันพอนานเข้าเนี่ยมันเหมือนกับเราเนี่ย จิตสงบแล้วมันนิ่ง ไปเหมือนคนหลับยังมีอะไรมาเนี่ยกระทบกระเทือน จิตใจเราปั๊บเนี่ยกระทบปั๊บเนี่ยแทนที่เราจะโกรธปี๊ดเลยไม่อ่ะมันเหมือนมันเราฝึกไว้ให้ มีเส้น บางๆมีกรอบบางๆมาห่อหุ้มจิตใจเราไว้
ซึ่งต่างจากตอน
ไม่ให้มากระทบจิตใจ
ซึ่งมันกระทบ พอมันมาปั๊บมันก็ไม่ได้กระทบอะไรมาก แล้วเราก็มีการกลั่นกรองก่อนเนี่ยแล้วเราถึงจะค่อยว่ากันไป แต่ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยพอมาปั๊บก็พั่วปุ๊บ
คุณแม่มาถูกทางแล้วใช่ไหมล่ะ มาถูกทาง
แล้วมันทำให้เราดีวันหลังไปกันไหม
ไปค่ะ
ยินดีค่ะ
นี่จ้องอยู่เห็นคุณแม่อยู่ว่าอยากจะไปอยากจะไปด้วยกันด้วย
วันนี้พี่ม้ามาแชร์เรื่องราวดีๆนะคะในอย่างน้อยเนี่ยมันทำให้แบบว่ามีสติในการช้อปปิ้งมากขึ้น
เอาปฏิบัติธรรมกับช้อปปิ้งมารวมกันใช่ไหมคะ
จริงๆนะ
คุณแม่ค่ะถ้าเป็นเรื่องแบบนี้ต้องคุณแม่เลยนะ อย่าเบื่อนะถ้าจะมาหาเรา
มาสิมาสิ
นะคะ
หรือจะอยู่ประจำ พระเอกไม่เคยมาตั้งทีเลยฉันมาครั้งนี้ครั้งที่สองยังไม่เคยมา
คราวหน้ามาเจอคุณแม่คราวหน้ามาเจอขอบคุณคุณม้าออนภากฤษฎีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้